กฐินวัดนิวออรีนก็ มีเวลาอยู่อีกปีหนึ่งนะแจ้งความประสงค์ได้ <laughs> ขอบคุณญาติโยมนะขอบคุณทุกท่าน ว่า คุณคุณอิท คุณอิท
รับพระของขวัญนะโยมแอดนะสาธุเอาเป้าหมายของโยมไปอ่าน
ในฐานะ เจ้าภาพได้กล่าวขอบคุณบรรดาที่ได้มาร่วมบุญกุศล
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันสร้างวัดและทำบุญกฐินด้วย วัดนี้เป็นวัดของทุกคนนะ ไม่ใช่วัดที่ ไม่ใช่วัดใครเท่านั้น เป็นวัดของทุกๆคน ขอให้มากันบ่อยๆนะ
โยมลุกขึ้นยืนเลยนะโยมไม่ต้องนั่งหรอกลุกขึ้นยืนจะได้ไม่ปวดเข่าลุกขึ้นเถิดลุกขึ้นเถิด อ่าลุกขึ้นลุกขึ้น เอาพระอาจารย์องค์ที่กำลังถ่ายรูปอยู่ อ่าท่านเจ้าอาวาสใช่ที่นาวา
เอ่อ
ใช่เชิญเชิญคุยกับพระอาจารย์หน่อยดิ อาจารย์มันลบโยมถามว่าได้ยินชื่อนานไม่รู้จัก
อ่าฮะ
address
อ่า
ลุกหรือโยมไม่ต้องนั่งหรอกลุกขึ้นยืนเลยจะได้เร็วอ่าเชิญเชิญเชิญ โยมมาลีนั่งเลย
ใครอ่ะ อ่าเอาดิ
ครับ
ใครโอเค ก็ ก็เรียกประกาศให้อยู่แล้วว่า <laughs> โยม
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญต่อศรัทธาญาติโยมที่เคารพทุกท่านนะครับ ได้เห็นแล้วว่าวันนี้ความชื่นใจได้บังเกิดแล้ว อย่างที่ผมได้เรียนมาตั้งแต่ต้น สิ่งที่มันเป็นความโลภความโกรธความหลงเอาทิ้งไว้ที่นี่นะครับอย่าเอาไป จงเอาแต่บุญเอาแต่กุศลเอาแต่คุณความดีเอาแต่ความสบายใจกลับไปบ้าน แล้วก็รักษามันไว้ให้นานๆนะครับ ปีหน้าปีต่อไปจะได้มาร่วมกันอนุโมทนากฐิน ที่วัดวิมุตตยารามของเราแห่งนี้ร่วมกันอีก ถ้าเผื่อว่ายังสุขภาพดีมีความแข็งแรงก็ได้มาเจอหน้ากันอีกนะครับในปีหน้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่เฉพาะต้องมาตอนกฐินเท่านั้น มาได้ทุกเวลา พระคุณเจ้านั้นพร้อมที่จะ แบ่งหรือว่าให้คำปรึกษาคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างนะครับ เพราะว่าพระคุณเจ้าทุกรูปกว่าจะมาอยู่ต่างประเทศได้นั้น จะต้องได้รับการฝึกฝนอบรมมาอย่างดียิ่ง ทั้งพรรษาก็ไม่ต่ำกว่าห้าพรรษาเรียกว่าเป็นพระผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสิ้นนะครับ สามารถที่จะให้ เป็นที่พึ่งพาของบรรดาศรัทธาญาติโยมได้ในทุกเรื่อง นี่แหละครับคือความภาคภูมิใจ ของพี่น้องชาวไทยและทุกชาติทุกภาษาที่ ครับหลายท่านก็จะเดินทางกลับนะบุญกุศลที่ท่านได้ทำวันนี้ เชื่อเถอะครับ บุญนั้นมีจริง อานิสงส์นั้นมีจริงท่านจะมีความสุขนะครับ แต่เห็นว่าท่านสุขใจตอนนี้นั่นแหละคือได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมอย่างที่ผมเรียนว่าบุญเมื่อได้แล้วต้องแบ่ง ก็ไปบอกบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่บ้านเรานะว่า ฉันไปทำบุญมาแล้วเพื่อให้เขาได้ยกมืออนุโมทนาสาธุนั่นแหละครับเขาจะได้บุญที่เกิดจากการอนุโมทนา และท่านก็นำว่าสิ่งที่ท่านได้สิ่งที่ท่านได้รับจากพระคุณเจ้าไม่ว่าจะเป็นธรรมะใดๆที่เห็นด้วยตาฟังด้วยหูคิดได้ด้วยใจก็นำสิ่งเหล่านั้นไปบอกต่อ นั่นแหละได้ชื่อว่าท่านได้ให้ความจริงความรู้หรือธรรมะที่มันเป็นธรรมชาติแก่ผู้อื่นเห็นไหมครับได้รับฟังธรรมะก็นำไปบอกต่อ และอย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่แรกว่าผู้ที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดก็คือพระคุณเจ้าในการเตรียมงาน ตั้งแต่สถานที่การจัดการอาหารร้านรวงต่างๆจะทำยังไงที่เราจะมีโอกาสได้ช่วยพระคุณท่าน ถ้ามีกำลังมีความว่าง ในการที่จะช่วยแรงนะครับ ก็ขออนุโมทนาเลยล่วงหน้า เพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะครับพระคุณเจ้าเท่านั้นเองต้องทำ อย่าให้ท่านได้ต้องลำบากทุกข์ยากเลยนะครับ เพราะว่า ท่านเหน็ดเหนื่อยท่านเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ที่มาช่วยเผยแผ่มาช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เราก็ต้องช่วยท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน และก็ขออนุโมทนาทุกท่าน ที่ได้มาร่วมบุญครั้งนี้ผมก็ได้ด้วยหลายเท่า <laughs> นะคุณป้าอยู่ถึงเท็กซัสทำไมผมจะไม่เหนื่อยจะจะเหนื่อยล่ะครับอยู่ถึงเท็กซัสยังมาได้ตรงนี้กลับแล้วนะครับนะ แม้แต่พระคุณเจ้าก็มากันจากหลายที่หลายวัดหลายเมือง นี่นะครับคือแรงใจ ที่ทำให้คณะสงฆ์ ที่ทำให้คณะกรรมการของวัด ที่ทำให้คณะศรัทธาญาติโยมที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูพระสงฆ์ของเราอยู่ได้มีกำลังใจนะครับได้มีกำลังใจ ที่จะช่วยพัฒนาวัดของเราต่อไป โดยไม่นึกถึงความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบาก เพราะว่าบุญกุศลเนี่ยสร้างไว้ไม่มีคำว่าเสียเปล่าสูญเปล่าหรือว่าขาดทุน มีแต่กำไรทั้งนั้นแหละครับ ผู้ที่ได้มีโอกาสทำบุญกฐินด้วยความศรัทธาอย่างนี้เขาเรียกว่าปิดประตูนรกนะครับเพราะว่าความศรัทธาอันสูงส่งอย่างนี้เราไม่ตกไปในอบายภูมิหรอกครับถึงจะมีมารมาหลอกล่อสารพัดอย่างเราก็ไม่หลงกลตามก็เรียกว่าประตูอบายภูมิของเราปิดแล้ว เพราะว่าเรามีสติเรามีปัญญาเรามีความรู้เรามีความเข้าใจ ในเรื่องของบาปบุญแล้ว นั่นก็คือโอกาสที่จะไปสู่อบายภูมินั้นเลิกพูดกัน มีแต่ว่าเราจะไปข้างหน้าได้สูงเท่าไรเท่านั้นถ้าท่านไม่หยุดท่านก็จะเดินทางต่อไปสูงยิ่งยิ่งขึ้น อย่างน้อยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราบอกว่าการมีเมตตานั้นมีโอกาสได้เกิดสูงสุดเป็นพรหมนะครับ น่าชื่นใจนะครับน่าชื่นใจ เราจะต้องเจอกันอีกอย่างนี้แหละครับทุกภพทุกชาติด้วยผลของบุญที่เราได้ร่วมกันสร้างร่วมกัน ประกอบการเหล่านี้นะครับ อย่างที่ผมได้เรียนว่าเราได้เป็นสหชาติ กับสมเด็จพระสังฆราชของเรา คือได้เกิดในยุคเดียวทัน ที่พระเดชพระคุณ